สวัสดีครับเพื่อนๆทักทายกันตอนเช้าๆครับ อยู่ไกลอยู่ไกลก็ขอสวัสดีครับผม เช้านี้ก็ได้ออกมาบ้านสวนยูฟ่านายูโร บ้านสังแป้นตำบลแว้งอำเภอสว่างแดนดินครับจังหวัดสกลนคร คือเก่าครับ <laughs> มาทำ ธุรกิจ ส่วนตัวครับเก็บดอกแค่ พี่น้องเก็บดอกแค่ครับ กับเบิ่งน้ำกันครับพี่น้องมื้อนี้ เพื่อนๆทุกคนครับ ดอกแค่ก็ออก พอสมควรครับ มีพอได้เก็บได้สอยครับผม เก็บมากก็ได้สิเต็มถังแล้วครับ ต่อยได้สองสามต้นครับสามต้น แค่นั้นยี่สิบต้นครับยี่สิบเอ็ดต้น ก็ออกบ่หลายก็ต้นละหน่อยก็มันมีหลายต้นครับ <laughs> ก็เลยได้ เก็บผลผลิตครับผม ที่ต่อยอยู่นี่ก็ อายุเพิ่นก็ได้ปีที่สามแล้วครับสามปีแล้ว ซุ่มอายุหน่อยได้ ขวบปีปีเดียวนั่นก็ทั้งไปเถียงหน้าของยูฟ่ายูโรพุ่นครับ ก็เบิ่งน้ำกันครับพี่น้อง <laughs> เบิ่งน้ำกันไปเรื่อยครับการเก็บดอกแค่ ก็ยากอยู่ครับลำบาก ครับ เก็บซอยเอาครับ เพื่อนแทงดอกแทงหยังออกมา เก็บเอาผลผลิตเพื่อนพี่น้องเอ้ยปลูกไว้ล่ะ ก็ได้กินได้ทานครับผม ก็ได้เป็นของฝาก พี่ฝากน้องอยู่ครับผม เก็บคู่พอดีครับ พี่น้อง <laughs> ให้คู่หนึงล่ะ คาดว่าสิได้จักสองคู่ครับมื้อนี้ สองคู่เต็มๆได้อยู่ เอาเก็บเอาพี่น้อง เป็นแท่นดอกให้ผลผลิตเท่าก็ต้อง เก็บเอาครับผม นี่ครับดอกแค่ ดอกแค่บ้านสวนยูฟ่าครับนายูโร บ้านพ่อใหญ่ตะเสียนครับบ้านสังแป้น คลิปนี้ก็หยุดไว้เพียงแค่นี้ครับผม รอพบกันคลิปหน้าครับพ่อใหญ่เสนมี ให้ได้ส้ม ให้ได้ย่างปลาน้ำกันอยู่หลายๆคลิปครับผม ขอให้พี่น้องทุกคนเพื่อนๆมีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงครับ ทุกหินทุกคนทุกครอบครัว เฮงๆปังๆเด้อฮอดวันที่หนึ่งสิบหกครับผม ถึงรางวัลรัฐบาลเฮาขอสวัสดีครับ ยังหลายอยู่เลยผมต่อยเอาเบิด